ปิดกั้นการมองเห็นเราต้องช่วยกันแชร์แชร์ไปถึงลุงพลด้วยครับ นะฝากนะฮะช่วยแชร์คลิปนี้ไปยัง เอฟ ซี ลุงพลเพจลุงพล นะครับ ลุงพลไม่ต้องไปก้มหน้าก้มตามองมือถือหรอก นะผู้สื่อข่าวประชาชนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมลุงพลไม่กล้าสบตาคน การไม่ไม่กล้าสบตาคนมันก็ทำให้มีพิรุธ ว่าลุงพลไปเกี่ยวข้องอะไรกับใครหรือเปล่าสังคมก็ไปตั้งเรื่องต่อไปก็เรื่องอะไรครับ เอ่อเรื่องลุงพลป้าแตน นะข่าวเบาสมอง คือลุงพลป้าแตนเนี่ยเป็นข่าวชาวบ้าน นะเป็นคนก็อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่เด็กสามขวบตาย นะสถานีโทรทัศน์ก็ประกอบไปด้วยอมรินทร์ นะอ่าไทยรัฐช่องแปดสามช่องนี้ก็ร่วมกันปั่นข่าวนะครับ นะปั่นข่าวขึ้นมาว่าเออเป็นซีรีส์เป็นอะไรได้ส่งนักของนักข่าวก็ไปไป นะไปไปอยู่ในพื้นที่เลยเป็นเวลาหลายเดือน นะออกข่าวมาทุกวันต้องเป็นเวลาหลายเดือนโดยเฉพาะอมรินทร์ทีวีของพุทธาภิวันก็ปั่นจนโอ้โห ดังในเรื่องลุงพล นะเรตต้องเรตติ้งดี นะจากลุงพลตอนแรกๆเขาสงสัยว่าจะเป็นคนร้ายแรกๆเลยนะสงสัยแม่ชมพู่ก็สงสัยลุงพล ลุงพลก็พิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองไม่ใช่คนร้ายนะ นะอมรินทร์ก็นำเสนอข่าวกลายเป็นลุงพลกลายเป็นคนดีไปคนก็สงสาร นะได้รับเงินบริจาคโชว์ตัวได้เงินได้ทองจนเดี๋ยวนี้ร่ำรวยแล้ว ทั้งผัวทั้งเมียทั้งลุงพลป้าแตนรวยครับก็มาจากเนี่ยคุณพุทธะเนี่ย ผู้กำกับการแสดงคนสำคัญ <laughs> เรตติ้งก็เต็มที่เลยอะโฆษณาก็เข้าอะไรก็เข้า นะไทยรัฐก็ด้วยช่องแปดด้วยก็ร่วมกันไปเนี่ยก็เล่นข่าวชาวบ้าน เรตติ้งค่าโฆษณาอะไรได้หมด วันดีคืนดี เอ๊ะวันนี้ไม่รู้อีท่าไหน อ่าอมรินทร์ทีวีไทยรัฐช่องแปดการนำเสนอข่าวทำไปทำมาแล้วเอ๊ะ ลุงพลนะรู้สึกจะไม่ค่อยจะพอใจนะพอนำเสนอข่าวไปเนี่ยตัวเองเริ่มจะแบบ โดนสังคมมองติดลบ ไม่ค่อยดีเป็นคนเนรคุณบ้างลืมตัวบ้าง นะอ่ากระแนะกระแหนผู้มีพระคุณบ้าง จะคืนกุญแจให้หมอปลาก็ต้องมีเต้นไปเหยียดหยามคุณอุบ้างซึ่งเป็น เพศที่สามบ้าง นะทนายคงทนายความก็ถอนตัวหมอปลาถอนตัวนัดหมอฟ้าไปก็ไม่อยู่อ่าติดต่อก็ยากอืมนะอะไรต่ออะไรต่างๆให้ความสำคัญกับ YouTube มากกว่า อะไรต่ออะไรต่างๆนะ ก็ทำไมทำมาก็ลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์สื่อแล้วพอไม่ให้สัมภาษณ์สื่ออย่างวันนี้พรุ่งวันนี้เราดูข่าวอย่างอมรินทร์เนี่ยโอ้โห นะจะมีเอ่อนำเสนอข่าวตอนนี้นะครับอมรินทร์เนี่ย นะอ่ามองแล้วเนี่ยลุงลุงพลจากเดิมนี่เป็นพระเอกนะตอนนี้น่าจะกลายเป็นผู้ร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูดูแล้วเหมือนจะข่าวไปในทางลบเช่น จะโดนตรวจสอบภาษี มีรายได้ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้านไม่จ่ายภาษีก็จะโดนตรวจสอบภาษีโอ้โห นี่อมรินทร์ทีวีนะแรกๆนี่โปรโมทเต็มที่ตอนนี้เป็นไง ฮะ จะโดนตรวจสอบภาษีรายได้ตั้งเยอะตั้งแยะ อ่าเนี่ยสรรพากรจะเข้า นะแล้วก็แถลงเอารูป อ่าผู้สื่อข่าวอ่าไอสารวัตรรูปหล่ออมรินทร์เอารูปหมอปลาเมียหมอปลาเอารูปคุณอุเอารูปทนายต่างๆเอาไปโพสต์รับบริจาคได้เงินเป็นแสนเป็นล้าน นี่ไม่ได้รับอนุญาต มีทนงทนายความต่างๆที่เคยเชียร์ตอนนี้ก็เป็นไงออกมาให้คำแนะนำกฎหมายที่ว่าลุงพลจะเดือดร้อนแล้ว ทั้งทนายความทั้งพิธีกรอย่างอย่างเนี้ยของช่องอมรินทร์เนี่ยเดิมนี่เชียร์นะตอนนี้ออกมาลุงพลจะต้องตรวจมีรายได้ต้องเสียภาษี เอารูปคนอื่นมาใช้ละเมิดสิทธิ์ผิดพรบลิขสิทธิ์พรบคอมเนี่ยมีนักกฎหมายกฎหมายจากเดิมเชียร์นะตอนนี้เป็นไง บอกว่าลุงพล อาจจะต้องรับผิดทางกฎหมายหรือเปล่าเพราะหนึ่งมีรายได้เสียภาษียัง เอารูปคนอื่นมาได้รับอนุญาตยังอ่านะอ่าผิดพรบคอม อ่าบริจาคขออ่าเรียรายขออนุญาตยัง ก็คือพวกที่เคย อ่า เคยโหนกระแส นะเคยเชียร์เคยอะไรตอนนี้ก็ออกมาแล้วว่าลุงพลน่าจะลำบาก ทนายความอีกคนนึงก็เหมือนกันที่โหนกระแสลุงพลอยู่ก็ออกมาพูดทำนองว่าอะไรอ้าวลุงพล ไปรับงานจากอะไรปิ๋มซีโฟ นะจะเป็นพรีเซนเตอร์ชาเชออะไรเขาเนี่ย นะครับอ้าวทำไมทำมาไปรับงานซ้อนได้ยังไง นะเนี่ยผิดสัญญาเดี๋ยวจะโดนฟ้องอีกโอ้โหมาแล้วครับลุงพลลำบากครับ หนักครับหมอปลาก็อัดคลิปครับ นะว่าไอ้เครื่อง จี พี เอส ไอ้เครื่องดักฟังไอ้ ทูอินวันน่ะที่อยู่ในรถน่ะตกลงเป็นของใครแน่ นะถ้าคิดว่าหมอปลาเป็นคนเอาไปวางไว้ดักฟังโทรศัพท์ ติดตามตัวก็ไปแจ้งความทำไมไม่แจ้งความโนมิตะ เอ่ออันนี้ทนายจบใหม่นะโนมิตะนี่ทนายจบใหม่ที่โดนคดีลาลาเบล ก็ออกมาตอนแรกก็ไปช่วยลุงพลตอนนี้ก็ไปไง ไม่ไหวแล้ว นะก็ย้ายข้างกันหมดแล้วนะครับถอนตัวกันหมดอุปริยะก็โอ้โหออกมาแล้ว หลายๆอย่างว่าเนี่ยอยู่ดีๆเอาภาพของเขาไปใช้ในการรับบริจาคสังคมจะเข้าใจผิดใช่ไหมเป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่เป็นอะไรต่างๆนี่คือคือคนเราเนี่ยนะเวลาดังเนี่ยมันก็ดังนะดังเพราะสื่อพอตอนนี้เป็นไง อะไรต่างๆมันไม่ตรงกันแล้ว นะ อะไรต่างๆคิดไม่ตรงกันไม่รักกันแล้วนี่เรื่องราวก็เยอะก็แฉยิ่งเป็นคนใกล้ชิดมาแฉนี่มันจะได้ความจริงเยอะเลยตอนนี้ นะไม่เกินสิ้นเดือน นะก็จะมีการออกหมายจับบุคคลที่ต้องสงสัยสังคมก็ตั้งคำถามว่าใช่ลุงพลหรือเปล่า นะดาราดังๆไม่ว่าแต่ใครแต่ใครไม่หนุ่มกรรชัยเมื่อวานนี้ผมดูในในไทยรัฐก็บอกว่ามีคนเดียว ผมติดตามมาตลอดหนุ่มกรรชัยบอกมีคนเดียว นะเพราะตอนนี้เขาเข้าเครื่องจับเท็จฝ่ายญาติของ แม่น้องชมพู่มีเจ็ดคน นะฝ่ายของลุงพลมีสองคนผัวเมียกับลุงพลป้าแตนเขาบอกในเก้าคนมีคนเดียวมีพิรุธ หลังจากเข้าเครื่องจับเท็จแล้วมีพิรุธ นะสังคมในโซเชียลตั้งเป้าไปที่ลุงพลคนเดียว ว่าจะถูกออกหมายจับหรือไม่ ตอนนี้สังคมในโซเชียลใครตะใครเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วครับตั้งเป้าไปที่ลุงพลคนเดียว เพราะอะไรเพราะมีคนคนหนึ่ง เขาก็ไลฟ์สด นะอ้างว่ามีข้อมูลอย่างนั้นนี่มาเขาก็บอกแล้วเนี่ยฝั่งฝั่งแม่น้องชมพู่เนี่ยตัดไปเลยนะอ่าเจ็ดคนเหลือสองคน ก็คือลุงพลกับเมียลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ หนุ่มกรรชัยก็บอกมีคนเดียว เขาสงสัยมานานแล้วแต่หลักฐานยังไม่พร้อม นะ โซเชียลตั้งคำถามไปคนที่โดนออกหมายจับลุงพลใช่หรือไม่พี่น้องคิดว่าใช่หรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบุคคลที่สังคมสงสัย มันน่าจะโดนออกหมายจับ นะครับก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ลุงพลนี่ก็นอนไม่หลับอ่ะก่อนนะแบบที่พี่ปั๊บบอกอ่ะวันหนึ่ง คนที่เกี่ยวข้องกับการตายน้องชมพู่จะนอนไม่หลับตอนนี้คนที่นอนไม่หลับเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นลุงพลแต่จะใช่คนเดียวกับที่ผบ.ตร.บอกไหมว่าเขาจะนอนไม่หลับ นะครับ มันจะไปนอนหลับได้ไงอ่ะ นะสื่อมวลชนโซเชียลก็บอกว่าคนที่คนที่โดนออกหมายจับนั่นก็คือใครอ่ะ ลุงพล ลุงพลก็ต้องผวาเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าลุงพลก็จะโดนหมายจับหรือเปล่านะก็ติดตามมันต่อไปแต่ผมว่า นะคงไม่กี่วันนะ แล้วยังมีต้นตะคงตะเคียนอีกมาหาว่าเอาต้นตะเคียนมาเนี่ยนะเป็นอ่าไม้สงวนอ้าวจะถูกดำเนินในคดีอีกหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ต้นตะเคียนก็กลายเป็นฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่าเอามากราบไหว้ขูดเลขอะไรกันเนี่ย นี่ทำไปทำมาเนี่ยโอ้โหคดงคดีอะไรต่างๆเนี่ยมันจะถาถมเข้ามากับลุงเยอะ ตอนดังก็ดังนะผลประโยชน์ก็เยอะแยะมากมายแต่เวลาจะดับนี่ก็ดับดังๆนะ นะเวลาล้มก็ล้มดังอ่ะเพราะเราเป็นคนดัง ภาษิตเขาบอกครับ อยากดังอย่าหวังความสงบ จำไว้เลยนะอยากดังอย่าหวังความสงบเหมือนผมเนี่ยเป็นคนดังเนี่ยใครก็แล้วแต่เป็นคนดังอ่ะ เวลามีเรื่องมีราวมันก็ดังเหมือนกันอ่ะเวลาจะดับก็ดับดังๆเวลาล้มก็ล้มดัง เพราะเราเป็นคนดัง เพราะฉะนั้นอยากดังอย่าหวังความสงบอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นความจริงคือความจริงครูปรีชากล่าวไว้ <laughs> หวยเป็นของครู ขนาดศาลตัดสินแล้วครูปรีชายังบอกว่าหวยเป็นของครูครูปรีชายังสู้ถึงศาลฎีกา ลุงพลก็สู้ถึงศาลฎีกาก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลนะครับ ผมก็เคยมีโอกาสได้คุยกับลุงพลหนึ่งครั้ง นะครับ ลุงพลสู้นะครับ นะครับถ้าลุงพลไม่ได้ทำผิดไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่ตายลุงพลก็สู้ไปแต่ลุงพลถ้าทำผิดลุงพลก็รับสารภาพ นะครับ ลุงพลไม่ต้องไปก้มหน้าก้มตามองมือถือหรอก นะผู้สื่อข่าวประชาชนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมลุงพลไม่กล้าสบตาคน การไม่ไม่กล้าสบตาคนมันก็ทำให้มีพิรุธ ว่าลุงพลไปเกี่ยวข้องอะไรกับการตายหรือเปล่าสังคมก็ไปตั้งคำถามลุงพลอย่าไปก้มหน้าก้มตาเลยครับ เวลาคุยกับใครต้องกล้าสบตา เชื่อผมอะพอก้มหน้าก้มตาเนี่ย นะเขาจะจับพิรุธว่าเอ๊ะลุงพลยังไงแน่ ผมฟังลุงพลให้สัมภาษณ์บอกมีผู้กำกับคนหนึ่งก็ไปคุยกับลุงพลบอกเออลุงพลพูดความจริงเถอะรับสารภาพเถอะอะไรต่างๆนะ นะครับก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง YouTube ก็ หกพันสามร้อยเก้าสิบสาม นะครับ Facebook ก็ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ก็รวมแล้วก็หมื่นกว่าคนครับกราบขอบพระคุณพี่น้อง Facebook นี่มันปิดกั้นการมองเห็นเราต้องช่วยกันแชร์แชร์ไปถึงลุงพลนะครับ นะฝากนะฮะช่วยแชร์คลิปนี้ไปยัง เอฟ ซี ลุงพลเพจลุงพล นะผมก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลนะครับ ถ้าทำผิดครับลุงพลก็ยอมรับสารภาพซะ นะนะครับนะ นะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยลุงพลก็เคยคุยกับผมนะครับ หนึ่งครั้งเนี่ยลุงพลโทรมาคุยกับผมได้นะเบอร์อยู่ที่หน้าเพจ โทรมาเลยผมจะให้กำลังใจ นะครับนะถ้าเราทำผิดเราก็ยอมรับผิดไปแต่ถ้าไม่ทำก็สู้ นะครับวางแผนคดีดีๆนะนะครับแล้วก็สู้คดีไป แต่ถ้าทำผิดแล้วสู้ก็โดนประหารชีวิตเพราะการฆ่าเด็ก นะครับอายุสามขวบเนี่ยถือว่าทารุณโหดร้ายมากเหี้ยมโหดมากลุงพลก็ต้องโดนประหารชีวิตโดยการเอาเข็มฉีดยาตายไป นะครับลุงพลก็คิดดูนะ ถ้ามีข้อสงสัยเรื่องข้อกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยผมก็กลางๆครับ โทรมาที่เพจทนายคลายทุกข์ได้ <laughs> เพราะผมก็เคยคุยกับลุงพล